สวัสดีครับสาวสาวกสายกินทุกคนวันนี้เรามากินมาม่าเกาหลีกันนะครับ แล้ว มันจะไม่ง่ายว่าเราจะไม่ให้กินน้ำกันนะครับ พร้อมกันเลยไหมครับ มา มากินเลยกินเลย เส้นเส้นก็ ดื่ม
ทุกคนอืม อันเนี้ย ของไอ้ชินอะ
เป็นไหมครับ คุณอีคิวความรู้สึกตอนนี้เป็นไงครับ ความรู้สึกเป็นไงครับ เป็นไงฮะ
อร่อยอ่ะครับ
แต่คุณปากแดงมากเลยนะครับ อ๋อมีซีดมีซีด
ผมจะไม่ยอมแพ้
ไว้แค่ปาก เป็นไร